มากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ที่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ กันเองกันเอง20 บาท เตี๋ยวเรือกันเองครับ สั่งกันยัง
ยัง
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ
ทำเส้นอะไรให้เขายัง
ผมเอาเส้นเล็ก เล็กมันมีเนื้อหมู เนื้อกับหมูอะ เล็กเนื้อ2ครับ
นี่ไงเขาให้โจทย์
เฮ้ยสั่งยัง ไว้จดเหรอจดยังอ่ะ
ยัง
จดเลยจดเลยผมก็เอาเล็ก
ฮะ
เล็ก2
เล็กน้ำตกหมูหรืออะไร เอาเล็กน้ำตกหมู
อะไรนะตก ไม่เป็นอะไรเล็ก
หมี่
เราสั่งโต๊ะเราดีกว่าจะได้ไม่งง
เออ
ของก้อนด้วยของก้อนเอาเส้นเล็ก
หมูหนึ่งพี่พิมพ์มาเลย ของก่อนเอาเล็กน้ำตกหมู
พี่เหลืออะไร
ได้เล็กน้ำตก
ไม่เดี๋ยวสั่งแยกโต๊ะจะได้ไม่มึน
เอ้ยเอาเนื้อ เล็กเนื้อเล็กเนื้อ
ของก่อน เนื้อใช่ไหม
เล็กเนื้อ
ชามเล็กหรือชามใหญ่
เอานะครับไม่พอดีชามพอดี20 บาทเลย น้ำหอมมากเลย
พี่พิมพ์เอาอะไร
เอา เล็กเล็กหมูเหมือนกันเนี่ย
หอมมากหอมมาก
ใช่
มันไม่หวานมากอ่ะมันแบบ มันเป็นน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลมะพร้าว
วันนี้อะไรกินอะไร นมถ้วยนะนมถ้วย
เนาะ ถ้าบางร้านมันจะเป็นหวานแบบหวานเลี่ยนๆอ่ะเอาทั้งหมูทั้งเนื้อ
เดี๋ยวบ้างเจ๊ อะไรนะ
จริงๆเราต้องลองทั้งหมูทั้งเนื้อ
นี่จะเป็นกากหมูทอดครับ กากหมูทอด หมดนี่คืออะไร เดี๋ยวเรียกชามละ20 บาทครับ
ชามละเท่าไหร่นะ
20 บาท เส้นเล็กหมูเนี่ย พิมพ์อะไรครับพิมพ์อะไร เส้นเล็กใช่ไหม
อันไหนก็ได้
หมูทั้งนั้นอ่ะ มีบอลสั่งเนื้อ
ครับผม ไม่ใช่ที่ร้านขายหมูดิ
อันนี้ก่อนนะ
ออกไม่อยากกินหมูไงใช่ป่ะ
จะได้แบบว่า
เลยต้องแบบกินออกมากินเนื้อพวกเนื้อ
จุ่มทีเดียวเลยนะ
ใช่ต้องปรุงทีเดียว
เส้นอะไรพิมพ์เส้นเล็กเหรอ จะชามอยู่เลยเหรอ จัดไป
ต้องชิมก่อน ปรุง มันไม่ค่อย ใช่เราต้องเททีเดียวรวม
จะได้จบ
จริงๆอ่ะ มันจะเข้มข้นตั้งแต่น้ำถ้าใส่เลือดเยอะใช่ไหม
อืม
แต่ทีเนี้ยมันไม่ละ
หิว ลองท้องก่อน ถ้าเราจะต้องไปอีกกิโลนะ
ไหนโอ้เราต้องเดินอีกเยอะไปกินนี้ลองท้องไปก่อน
ไม่ลองแล้วถ้าสองชามนั้นเนี่ย
ไม่
แต่มันต้องหาร้านถอนอะถ้าเกิดสมมติร้าน
เพราะ
มันต้องถอนต่อ
นี้
ถอนนี่ก่อนถอนนี่คืออะไร
ใช่มันต้องถอน
กุ้งไงกุ้ง
ไม่
ไม่ต้องรอเตรียมเย็น
อย่างก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเงี้ยถ้าเกิดแบบร้านนี้ไม่ดูเนี่ยมันต้องแบบหาที่สุดอะ
อ๋อ เฮ้ยได้อันนี้แต่ร้านนี้มันขึ้นนะใน Google Map ขึ้นร้านเรือกันเองเนี่ยขึ้น น่าโอเคอยู่ อร่อยอร่อย ลองดูได้